ระหว่างจีนสหรัฐในอาเซียนเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สงครามมันลุกลามขยายตัวไปทั่วอาเซียนหรือเปล่าเขมรเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งจีนสหรัฐหรือเปล่าตอบได้เลยครับว่าใช่สถานการณ์เกิดขึ้นนี่อาจจะเป็นอภิพยามหาโอกาสที่ฮุนเซนคิดไว้คือฮุนเซนฉลาดเกินกว่าที่จะเป็นคนปกตินะครับจีนก็หลงก็ลงฮุนเซนนะครับมาช่วยเหลือฮุนเซนในการที่จะปรับปรุงพัฒนาประเทศเสือเฒ่าคนนี้อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเนี่ยก็ยังมีลวดลายที่สมองอัจฉริยะของเขาสามารถสร้างปั่นโอกาสขึ้นมาแต่ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตเขาที่ทำแล้วล้มเหลวก็ได้ ดีบีซัวเถาสวัสดีครับวันนี้เราได้มีโอกาสคุยกันเรื่องการปราบ หมอผีเขมร นี่ว่ายุทธศาสตร์ปราบหมอผีเขมรกันแล้วกันเป็นการร่วมมือ หลายประเทศเลยฮะผมคุยกับพลเอกรังสีนะท่านได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการรวมตัวของห้าประเทศนะครับห้าชาติเวียดนาม เกาหลีเหนือ ลาวใครฮะ รัสเซียจีน ห้าชาตินี้เป็นห้า ห้าภาษาที่แตกต่างกันเยอะเลยนะแต่ทำไมมารวมตัวกันได้ที่แผ่นดินลาว เพราะเหตุผลก็คือว่าเขาจะมีการซ้อมรบกัน เพื่อยุทธศาสตร์การปราบเขมรนี่เอง อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เกาหลีใต้เองเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่เดือดร้อนกับแก๊งสแกมเมอร์เขมรที่โดนแก๊งสแกมเมอร์ลักพาตัวคนเกาหลีมาตั้งสองร้อยกว่าคนนะฮะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาต้องร่วมมือกับประเทศไทยนะฮะในการที่จะ มาจัดการเพื่อนบ้านเราหมอผีเขมรนี่ครับ ทำไมประเทศเขมรถึงจะไปทะเลาะกับ คนรอบข้างไปหมดนะ เพราะเหตุผลก็คือเขาไม่ได้มีความชอบธรรมในการทำธุรกิจสีเทา ฟอกเงิน หลอกลวงออนไลน์บอลคาสิโนนะฮะ เขมรก็เลยเป็นที่รังเกียจของประชาชน ชาวโลกนะฮะเรามามองเนี่ยว่า เบื้องหลังลึกๆของการขัดแย้งเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับหลายๆชาติรวมรวมหัวกันเนี่ยอย่าเรียกว่ารวมหัวนะรวมตัวกันที่จะโจมตี กัมพูชา หรือไม่ผมคุยแล้วผมยังไม่มีความมั่นใจเลยว่าเอ๊ะ จะรวมตัวกันโจมตีเขมรเป็นไปได้หรือแล้วทำไมไทยเราไม่มีบทบาทอะไรเลยทั้งที่ไทยเรามีสงครามกับเขมรห้าวันมาหยกๆสิ่งที่ฮุนมาเน็ตลูกชายต้องการก็คือกระแสชาตินิยม ในการเรียกคะแนนนิยมทางการเมืองฮุนเซน ผู้พ่อต้องการผลประโยชน์ทางด้านทรัพยากรธรรมชาติเกาะกูดคาสิโนการลงทุนที่เชื่อมโยงกับเกาะกงนะฮะผลประโยชน์ของนักการเมืองไทยและเขมรนะฮะสิ่งที่อยากจะบอกว่ารอยร้าวของพ่อลูกนี่มีหรือเปล่าพ่อโปรจีน ลูกโปสลัดใช่หรือไม่ล่าสุดเนี่ยผมเห็นผลประโยชน์บางอย่างที่ไม่ลงตัวโดยจีนเนี่ยเข้ามาลงทุนมากมายในเขมรแต่ กลับโดนฮุนเซนหักหลังฉะนั้นจีนไม่สนับสนุนการรบเขมรเลยนะฮะโดยเฉพาะ พี เอช แอล ศูนย์สาม ที่เป็นอาวุธที่ร้ายแรงนะครับจีนเพียงแต่ระงับเรื่องเกี่ยวกับโค้ดรหัสของการนำวิถีโดยดาวเทียมจรวดก็ไม่มีความหมายอะไรครับมันก็ยิงไม่ได้แหละครับฉะนั้นสิ่งที่เขมรไม่รู้ก็คือว่า อาวุธพวกนี้ถูกควบคุมโดยจีนอยู่แล้วนะครับไม่ให้ใช้พร่ำเพรื่อไปเรื่อยนะครับจะให้ประเทศจีนเสียหายได้หรือกลับเอามายิงประเทศจีนเองเงี้ยเขาก็ต้องมีการควบคุมตัวนี้ไว้อยู่แล้วตั้งแต่แรกนะฮะอีกอย่างหนึ่งครับที่เราจะเห็นชัดๆก็คือชายแดนไทยเขมรมีการล้อมรั้วลวดหนามนะซึ่งเป็นการใช้งบประมาณที่เรียกว่าการรับบริจาคจากประชาชนทั่วไปซึ่งก็กระทบต่อภาคลักษณ์ของรัฐบาลว่าไม่เอาไหน แค่รั้วยังทำไม่ได้เลยแปลว่ารัฐบาลไทยกับทหารไม่ได้เคยเป็นเนื้อเดียวกันมาตั้งหลายสิบปีแล้วครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันเหมือนรัฐบาลกับกองทัพเป็นคนละพวกจริงๆอ่ะ เราต้องยอมรับนะครับ รัฐบาลไทยเนี่ยอ่อนแอสถาบันการเมืองอ่อนแอนะฮะชายแดนไทยไม่เคยสงบ สงบแต่เพียงเปลือกแต่ด้านในลุกชุกโชนด้วยไฟสงครามนะฮะการหยุดยิงบนโต๊ะเจรจาเนี่ยมันไม่ได้หยุดยิงจริงหรอกครับควันไฟจากการปะทะยังไม่ทันจางก็มีทุ่นระเบิดสังหารทหารไทยไปหลายรายนะฮะยี่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาไทยและเขมรตกลงข้อตกลงหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขหลังจากนั้น ทุ่นระเบิดก็เป็นการละเมิดสนธิสัญญาออตตาวาก็เกิดขึ้นทันทีวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมไฟแห่งความตึงเครียดก็ถูกโหมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อทหารเขมรอยู่ในอาการเมาสุราได้ก่อกวนการตรวจเยี่ยมพื้นที่ชายแดนโดยมีเจ้าหน้าที่อาเซียนด้าน ช่องอานม้าจังหวัดศรีสะเกษเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันดูอาจจะเล็กน้อยแต่ในแง่การทูตมันใหญ่โตมากการตรวจเยี่ยมของเจ้าหน้าที่อาเซียนสร้างความเชื่อมั่นและตรวจสอบสถานการณ์หยุดยิงกลับถูกทำลายภาคลักษณ์โดยการทำไม่เหมาะสมกับทหารหนึ่งคนเท่านั้นเองทำไมเขาไม่สามารถควบคุมทหารได้และอ้างว่าเมาสุราผมว่ามันประเทศไหนในโลกว่าทหารเมาสุรา แล้วมาก่อกวน มัน มันเป็นไปไม่ได้อะทหารมันต้องมีวินัยอะแล้วมันไปกินกินสุราในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ได้ยังไงมันก็แปลว่า นี่ไม่ใช่ทหารแล้วครับนี่มัน พวกโจรเถื่อนแล้วครับการหยุดยิงบนแผ่นกระดาษไม่อาจจะช่วยให้เสียงปืนหยุดลงได้สถานการณ์ล่าสุดก็คือสิบสองสิงหาทหารไทยบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดใกล้ปราสาทตาเมืองธมไทยยืนยันว่าเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตโตวาเขมรปฏิเสธอันนี้คือการหยุดยิงที่ยังไม่ใช่สันติภาพเรามามองภาพกว้างนิดนึงนะฮะภาพกว้างของของงานเนี่ยมันคืออะไรก็คือสิ่งที่ว่าการชิงขุมทรัพย์หายากระหว่างจีนสหรัฐในอาเซียนเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สงครามมันลุกลามขยายตัวไปทั่วอาเซียนหรือเปล่าเขมรเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งจีนสหรัฐ หรือเปล่าอันนี้ตอบได้เลยครับว่าใช่จีนซ้อมรบกับลาวเวียดนามรัสเซียเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดเป็นอย่างยิ่งนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราจะมองให้ชัดๆก็คือแร่หายาก rare earth เป็นโลหะสำคัญสิบเจ็ดชนิดเนี่ยมีปริมาณสำรองในอาเซียนเยอะมากไม่น่าเชื่อผม เอาตัวเลขให้ดูนะครับว่ามีแหล่งแร่หายากในเวียดนาม สามจุดห้า ล้านตัน เมียนมานี่ผมว่ามากกว่าเวียดนามอีกเป็นสิบ สิบล้านล้านตันนะแต่ว่าไม่รู้เท่าไหร่ไม่มีใครตอบได้เพราะไม่มีการสำรวจ มาเลเซียเนี่ยชัดเจนเลยครับสิบหกล้านตันนะ มาอินโดนีเซียเนี่ยมีแร่หลายอย่างที่เป็น สำคัญคือโมนาไซต์ซีโนไทต์นะฮะพวกนี้ก็ น่าจะมีสิบล้านตันขึ้นนะไม่มีใครบอกได้เพราะไม่มีการสำรวจลาวนี่ก็ยิ่งไม่ออกไม่ได้เลยนะฮะแต่ที่แน่ๆลาวก็ไม่น่าต่างกับรัฐฉานเท่าไหร่ก็น่าจะมีหลายสิบตันอยู่สิ่งที่ไทยมีก็มีแต่ไทยมีจำนวนน้อยที่สุดในอาเซียนแต่ก็มีครับและหายากในอาเซียนกลับเป็นแหล่งใหญ่โตพอสมควรพอๆกับจีนได้เลยนะครับถ้ารวบรวมทุกประเทศเข้าด้วยกันนะฉะนั้นตลาดแร่หายากในประเทศอาเซียนกลับเป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งมันเลยทำให้ความขัดแย้งจีนสหรัฐอาจจะลุกลามเข้ามาในเขตนี้เพื่อการ หาแหล่งแร่หายากก็ได้เพราะว่าตอนนี้สหรัฐมีไพ่ที่สู้ไม่ได้เลยไพ่อ่อนมากก็คือไพ่แร่หายากไพ่ใบใหญ่ที่สุดของจีนคือคือไพ่แร่หายากถ้าโยนเข้ามาเมื่อไหร่สหรัฐเป็นแพ้ทันทีฉะนั้นเราก็เลยมองสิ่งที่เขมรเนี่ยอาจจะโดนปลุกปั่น ขยำขยีขย่ำเหมือนยูเครนไหมเราเลยมองดูว่าเขมรอาจจะนำนโยบายของเซเลนสกี้มาใช้หรือเปล่าประเทศเล็กๆที่ดึงมหาอำนาจมารบกัน สถานการณ์เกิดขึ้นนี่อาจจะเป็นอภิพยามหาโอกาสที่ฮุนเซนคิดไว้ คือฮุนเซนฉลาดเกินกว่าที่จะเป็นคนปกตินะครับครองอำนาจในกัมพูชามาสามสิบแปดปีเนี่ยเขาอยู่เป็นเขมรแดง เขาแยกตัวจากเขมรแดงไปดึงเวียดนามที่เป็นปรปักษ์เข้ามาเป็นพวกและเอาเวียดนาม มาจัดการเขมรแดงจนเขมรแดงล่มสลาย แล้วเขาสามารถที่จะ ประนีประนอมกับกลุ่มที่เรียกว่าราชวงศ์ได้เชื้อพวกเจ้าทั้งหลายได้แล้วสามารถที่จะขับเวียดนามออกจากกัมพูชาได้แล้วไปร่วมมือสวามิภักดิ์กับจีนเพื่อให้จีนมาช่วยเหลือจีนก็หลงก็ลงฮุนเซนนะครับ มาช่วยเหลือฮุนเซนในการที่จะปรับปรุงพัฒนาประเทศและยังมาเกลี้ยกล่อมพลเอกชาติชายชุนวันให้เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าพลเอกชาติชายชุนวันก็ให้ความไว้วางใจฮุนเซนในการที่จะทำสันติภาพขึ้นมาทุกอย่างมันสอดคล้องด้วยความเล่ห์เหลี่ยมการสร้างโอกาสทั้งหลายของฮุนเซนเขาทำมาเป็นตั้งแต่หนุ่มๆแล้วเสือเฒ่าคนนี้อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเนี่ยก็ยังมีลวดลายที่สมองอัจฉริยะของเขาสามารถสร้างปั่นโอกาสขึ้นมาแต่ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตเขาที่ทำแล้วล้มเหลวก็ได้เขาพยายามจะส่ง ต่อส่งทอดมรดกให้ลูกชายฮุนมาเน็ตเขาได้ปั้นลูกชายขึ้นมาเนี่ยเป็นเทพบุตรคนหนึ่งในวงการการเมืองระหว่างประเทศมีความรู้ทางด้านต่างประเทศดีแต่สิ่งที่ฮุนมาเน็ตขาดก็คือความสัมพันธ์ระหว่างจีนเที่ยวนี้เขาเลยส่งฮุนมาเน็ตไปร่วมประชุมที่ เอส ซี โอ เพื่อจะสร้างฮุนมาเน็ตให้เป็นมนุษย์เหยียบเรือสองแคมให้ได้เขารู้ว่ากัมพูชาจะอยู่ในโลกแห่งความปัจจุบันได้เนี่ยเขาจะต้องเป็นมนุษย์ เหยียบเรือสองแคมให้สวยงามให้ได้ balance อำนาจสมดุลให้ได้ทุกวันนี้เขาเอียงกระเทเล่ไปอยู่ที่จีนเนี่ยเขาเสียเปรียบเป็นอย่างยิ่งจีนบีบปุ๊บเดียวก็ตายแต่เขาเอาสหรัฐมา ค้ำบัลลังก์ของเขาอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันเป็นความคิดที่ฉลาดมากและเป็นความคิดที่เสี่ยงสุดๆเพราะมันคือการหักหลังจีนไงเขาจะเสี่ยงในเกมนี้ด้วยการวางหมากลงไปในจุดที่อันตรายและวิกฤตที่สุดแต่เขาอาจจะชนะได้ได้หมากทั้งกระดานถ้าเขาทำเป็นเราเลยเลยมองว่าสถานการณ์ตัวนี้เขาจะทำให้กัมพูชาเป็นยูเครนได้อย่างไรเขามองออกอย่างหนึ่งนะว่าสถาบันการเมืองของไทยเนี่ยอ่อนแอไม่แข็งแรงนะฮะเริ่มจากการทะเลาะกับครอบครัวนายกรัฐมนตรีไทยขยายไปสู่ความขัดแย้งชายแดนจากนี้ขยายไปสู่เวทีโลกความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาลากไทยไปสู่เวทีโลกโดนลุมโจมตีนายกฮุนมาเน็ตผู้มี connection อเมริกาโดยการจบจากสถาบันต่างประเทศที่เป็นความสามารถในเรื่องการเมืองระหว่างประเทศและทฤษฎีในตำราที่เรียนรู้จากการแก้ปัญหาหลายๆอย่างของฮุนเซนพ่อลูกคู่นี้ไม่ธรรมดานะฮะการที่กัมพูชาหรือเขมรมีต้นทุนต่ำมากคุณเข้าใจคำว่าต้นทุนต่ำไหมคือเขาไม่มีอะไรจะเสียไงมีแต่ได้กับได้ไงเหมือนยูเครนไม่มีอะไรจะเสียเสียไปหมดแล้วสิ่งที่เขาจะได้มาคือกำไรเท่านั้นนะฮะกัมพูชามีลักษณะเป็นที่เป็นประเทศที่มีต้นทุนต่ำเสียไปหมดแล้วไม่มีอะไรจะเสียอาจทำให้สถานการณ์การขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชามีลักษณะเดียวกับรัสเซียกับยูเครนก็ได้นะทรัมป์และสหรัฐกำลังมองหาความชอบธรรมที่จะเข้ามาแทรกแซงไทยเป็นเวลานานแล้วนี่คือโอกาส อภิมหาโอกาสของสหรัฐที่เข้ามาแทรกแซงทั้งไทยทั้งกัมพูชาทั้ง พม่าและกดดันให้จีนออกจากภูมิภาคนี้ให้ได้อันนี้คือหัวใจที่ทุกคนอาจจะมองไม่เห็น แต่สหรัฐมองเห็นโอกาสไม่ได้เกิดจากที่การแสวงหาโอกาสเกิดจากสถานการณ์บีบบังคับให้ฮุนเซนทำวิธีนี้เพราะจีนกดดันฮุนเซนมหาศาลพร้อมจะทิ้งฮุนเซนไปตั้งแต่ปีที่แล้วฮุนเซนเห็นวิธีการที่จะกดดันจีนกลับโดยใช้อเมริกาการพยายาม ในการเจรจากับจีนมาทำมาหลายครั้งแล้วฮุนเซนเดินทางไปจีนหลายต่อหลายครั้งเพื่อเจรจากับจีนเพื่อจะขอเงินจีนเพิ่ม นะครับโปรเจกต์ยักษ์ต่างๆจีนปฏิเสธหมดจีนเตะกัมพูชาออกจากสารระบบในการทำธุรกิจทุนจีนถอนออกจากกัมพูชาเรียบการงดการให้เงินกู้เพิ่มเติมเมื่อปีที่แล้วจะเห็นถึงสถานการณ์ร้ายแรงการที่ไทย กับกัมพูชาทะเลาะกันเที่ยวนี้เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ปลุกปั่นที่จะต้องการให้เกิดช่องว่างอันนึงที่ฮุนเซนจะวางกำลังของสหรัฐอเมริกาเข้ามาในกัมพูชาได้เพื่อสวมโดนกับจีน แต่จีนใช้กฎไม่ใช่กฎหรอกครับใช้หมากหรือใช้แรง ที่เค้นที่สูงมากเที่ยวนี้ใช้กำลังทหารรบเลยตอนนี้เขามีกองทัพขีปนาวุธใหม่เอี่ยมล่าสุดที่ตั้งขึ้นมาที่ นครคุนหมิงมณฑลยูนนานและตั้งเป้ามาที่กัมพูชาโดยตรงอันนี้คือข่าวล่าสุดที่เป็น hypersonic รุ่นใหม่จำนวนเป็นพันลูกนะฮะที่เตรียมจะรบกับกัมพูชาเลยถ้าวันไหนฐานทัพเรือฐานทัพอากาศสหรัฐขึ้นมาตั้งที่กัมพูชาวันนั้นจะเป็นวันลงขีปนาวุธเหมือนยูเครนไหมคุณดูสถานการณ์เหมือนไหมคือ ถ้ามีวี่แววว่า กัมพูชาจะไปเซ็นสัญญาอินโดแปซิฟิกและเอาฐานขีปนาวุธมาตั้งที่กัมพูชาเมื่อไหร่มันจะเหมือนยูเครนเป๊ะรัสเซียกับยูเครนรบกันเพราะเรื่องนี้แหละครับเพราะว่ายูเครนจะเอาประเทศไปขายให้กับเนโต้แล้วมาตั้งฐานยิงขีปนาวุธจ่อคอหอยปูติน ถ้ากัมพูชายอมให้ตะวันตกหรือสหรัฐเข้ามาตั้งฐานขีปนาวุธในกัมพูชาเมื่อไหร่ เมื่อนั้นกัมพูชาจะกลายเป็นยูเครนสองทันทีแต่สิ่งที่กัมพูชาไม่อยากให้เกิดอย่างนั้นแน่นอนกัมพูชาต้องการแค่พื้นที่ทับซ้อนอ่าวไทยให้สำเร็จ และได้ส่วนแบ่งของน้ำมันเอามาใช้สิบล้านล้านบาทนะฮะมองตัวนี้เป็นตัวเลขกลมๆง่ายๆว่าสิ่งที่ทรัมป์ มองก็เช่นเดียวกันทรัมป์ก็มองว่าสัมปทานในอ่าวไทยนี้มันเป็นของเชฟรอนของสหรัฐอเมริกา ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งสี่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำต่อไปอันนี้คือข้อต่อรองนะแล้วข้อต่อรองถัดไปก็คือ Total ของฝรั่งเศสก็ได้ทำสนธิสัญญาไม่ใช่สนธิสัญญาครับเป็นสัญญาสัมปทานในการทำน้ำมันในอ่าวไทยในฝั่งของกัมพูชาทรัมป์ก็เลยเล่นเดินผลงานในช่วงนี้เยอะเลยเพื่อต้องการที่จะได้รางวัลโนเบลทรัมป์ผลักดันการหยุดยิงทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอินเดียปากีสถาน อาเซอร์ไบจานอาร์เมเนีย นะฮะยูเครนรัสเซียสงครามกลางเมืองในเมียนมากับชนกลุ่มน้อยนะฮะสุดท้ายก็คือไทยและกัมพูชาทรัมป์ผลักดันสำเร็จหลายแห่งหลายที่ตอนนี้มีสุดท้ายคือถ้ายูเครนรัสเซียสำเร็จมั่นใจว่าทำได้รางวัลสันติภาพแน่นอน เป็นสิ่งที่เขาปรารถนาในชีวิตหนึ่งนะครับฉะนั้น วิธีการของทรัมป์เนี่ยค่อนข้างจะมีผลเป็นอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ไทยกัมพูชาเรามาดูหมากเกมต่อไปว่าไทยกัมพูชาจะเดินหมากกันยังไงให้มันไม่สุ่มเสี่ยงล่อแหลมจากการเกิดสงครามใหญ่โดยเฉพาะจีนยิงขีปนาวุธเข้าไปถล่มฐานทัพอเมริกันในเขมรซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้เร็วๆนี้ถ้ากัมพูชาเดินหมากผิดการที่ฮุนมาเน็ตไปร่วมประชุมใน เอส ซี โอ เพื่อผ่อนภาระผ่อนแรงกดดันจากจีนเขาอาจจะต้องไปคุยกับจีนว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ว่ากัมพูชาไม่มีทางให้อเมริกาเข้ามาวางแผนฐานทัพใน กัมพูชาแน่นอนถ้ามาเมื่อไหร่จีนถล่มทันทีจีนอาจจะต้องเรียก ฮุนมาเน็ตไปคุยนั่นแหละนะฮะแล้วบอกว่าฮุนมาเน็ตถ้าคุณไม่อยากมีสงครามคุณไม่ควรจะให้ฐานทัพอเมริกันเข้ามายุ่งเกี่ยวกับ ดินแดนกัมพูชาควรทำตัวเป็นกลางเหมือนเดิม เราอาจจะยกเว้นให้แต่ถ้าพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยฐานทัพที่ฝึกซ้อมอยู่พร้อมจะลุกลานเข้าไปในกัมพูชาสั่งสอนกัมพูชาเหมือนที่เคยสั่งสอนเวียดนามมาก่อนและกัมพูชาจะเหลืออะไรถ้าเกิดประเด็นสถานการณ์แบบ ในอดีต ในปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเวียดนามนี่โดนถล่มโดยกองทัพจีน สามแสน คนเนี่ยไม่เหลือหรอนะฮะกัมพูชานี่เล็กนิดเดียวถ้าทหารจีนเข้ามา สามแสน เนี่ยมันจะเหลืออะไรในแผ่นดินกัมพูชาอีก มันคงแตกเป็นเสี่ยงๆผมอยากจะเปรียบเทียบยูเครนกับเขมรนิดหนึ่งนะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนี้มันมีสถานการณ์ในยูเครนที่น่าสนใจคือดาวเทียมที่ยุ่งวิ่งอยู่ในวงโคจรโลกเนี่ยใช้ดาวเทียมในการที่จะบังคับโดรนบังคับขีปนาวุธให้ทำงานได้นะถ้าวันไหน แฮกเกอร์สามารถเข้าไปแฮกในระบบดาวเทียมได้เมื่อไหร่ทุกอย่างจะล่มสลายทันทีนะฮะการรบในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวเรื่องราวเกี่ยวกับการทำลายความสามารถดาวเทียมมากกว่านะฮะในปี สองพันห้า เนี่ยการรบในอวกาศจะเป็นเรื่องสำคัญมากฉะนั้นจากที่ดาวเทียมสหรัฐมีทั้งหมด แปดพันห้าร้อยสามสิบ ดวงเนี่ยเป็นของ Starlink ของอีลอน มัสก์ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย ดวงเนี่ย รัสเซียมีดาวเทียมทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดวงเนี่ยบริษัทสำรวจอวกาศแต่เดิมชื่อว่ารัสเซีย Federal Space Agency เนี่ยปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น State Corporation of Space Activity หรือ Roscosmos เนี่ยก็มีดาวเทียมจำนวนมากที่สามารถจะเพิ่มได้ใน สิบ ปีข้างหน้าอีก สองพันหกร้อย ดวง ประเทศที่มีดาวเทียมอันดับสามคือจีนคือ เก้าร้อยหก ดวงที่สี่คืออังกฤษ เจ็ดร้อยหกสิบสาม ดวง ผมพูดถึงจีนนิดหนึ่งล่าสุดนี้จีนส่งดาวเทียมเข้าไปเนี่ย วันหนึ่งเป็นสิบดวงเที่ยวหนึ่งเป็นสิบกว่าดวงคือการเพิ่มจำนวนมันขึ้นอย่างรวดเร็วไงเพราะเขาต้องทำเปยโตนะ network แล้วก็ยังมีเครือข่าย หกจี ที่ต้องใช้ดาวเทียมเป็นพันๆดวงทุกวันนี้ยิงกันเป็นว่าเล่นนะแม้กระทั่งบริษัทจี้ลี่เองเป็นบริษัทเอกชนยังยิงทีละสิบสี่ดวงเลยยิงขึ้นไปเพื่ออะไรเพื่อจะดูแลรถตัวเองเนี่ยรถจี้ลี่อ่ะที่วิ่งอยู่ในประเทศจีนนะฮะ แค่นั้นเองยังยิงยิงตั้งสิบสี่ดวงฉะนั้นอีกหน่อย ดาวเทียมจีนต้องมีเป็นหมื่นดวงแน่นอนเลยตอนนี้ยิงไปเรื่อยๆครับรอไม่รู้จำนวนแน่นอนนะเพราะว่าพวกนี้เป็นเขาเรียกดาวเทียมวงโคจรต่ำเนาะมันขนาดเล็กอ่ะแล้วมันมีระยะแค่สามร้อยกิโลเมตร นะฮะมันก็เลยมันเป็นอีกระบบวงโคจรหนึ่งแต่ถ้าพูดถึงวงโคจรสูงเนี่ยเป็นพันกิโลเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นดาวเทียมสังหารดาวเทียมสื่อสารของจริงนะที่เรียกว่าดาวเทียมโจรกรรมรัสเซียมีสร้างฐานอาวุธนิวเคลียร์อวกาศที่สามารถทำลายดาวเทียมระดับวงโคจรต่ำของทุกดวงได้ที่ผมพูดเรื่องพวกนี้เนี่ยมันจริงมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเขมรนะครับแต่ผมจะบอกว่าศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดโลกมันเปลี่ยนไปจีนอินเดียรัสเซียเนี่ยเริ่มมีความสามารถในการที่จะทำ hypersonic ฉะนั้นสงคราม ในกัมพูชาเนี่ย เริ่มต้นเนี่ย ขีปนาวุธเป็นพันๆลูกจะระดมยิงเข้าไปในฐานทัพของกัมพูชา จนกัมพูชาไม่มีความสามารถในการตอบโต้ และเขาจะส่งกำลังที่เรียกว่าทหารบกเนี่ยหรือทหารอากาศ นะฮะจากชายแดน ลาวกัมพูชาที่มีความยาวตั้งห้าร้อยกว่ากิโลเมตรเนี่ยเข้าไปในหลายๆจุดแล้วก็ซึมซาบเข้าไปในแผ่นดินกัมพูชาแล้วแบ่งแผ่นดินกัมพูชาเป็นเสี่ยงๆนี่คือสถานการณ์คล้ายๆยูเครนไหมมันแย่กว่ายูเครนตรงไหนรู้ไหม มันแย่กว่ายูเครนตรงที่ว่ายูเครนมีนาโต้คอยหนุนและกัมพูชามีใครคอยหนุนกัมพูชาไม่มีใครเลยกัมพูชาคิดว่าสหรัฐจะมาช่วยกัมพูชาเหรอกัมพูชาเป็นอะไรไม่มีความสำคัญอะไรเลยมีแต่แก๊งสแกมเมอร์ผมยังไม่เห็นอนาคตของกัมพูชาเลยว่าจะรอดไปได้อย่างไร ผมอยากให้กัมพูชาเนี่ยใช้ความคิดที่ว่าการรบด้วยถ้อยคำไร้ปัญญาอย่างที่กัมพูชาทำรบยังไงก็ไม่มีวันรบชนะทหารไทยได้หรอกตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขมรมีกำลังแต่ ไม่มีปัญญาสถานภาพตอนนี้มัน กำลังเขมรก็ด้อยลงไปเรื่อยๆนะฮะเพราะปัญญาไม่มีกำลังของเขมรไม่ได้ว่าใหญ่โตอะไรนะฮะแต่ว่าก็มีนะครับถ้าไม่มีเราคงเอาขยี้ไปหมดละแต่เขาก็มีกำลังของเขา ที่ไปกระทำกำลังนี่เรียกว่าทหารป่า ทหารคอมมิวนิสต์เนี่ยเก่งมากนะครับรบในป่าเราอย่าเข้าไปในดินแดนเขาเชียวนะแล้วเราจะไม่เหลือซากเหมือนกันนะฉะนั้นเราต้องรบโดยขีปนาวุธและกองทัพอากาศเท่านั้นถ้าไม่มั่นใจเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเช่นเห็นไหมฮะ แค่ทุ่นระเบิดเล็กๆเนี่ย ซัดทหารไทยขาขาดไปกี่คนแล้วถ้า เรารบกันแบบกองทัพสุภาพบุรุษเนี่ยยังไงก็แพ้ครับเหมือนสมัยก่อนที่กองทัพฮั่นเนี่ยรบกับกองทัพซ่งหนูฮะแพ้ราบคาบเลยครับทั้งๆที่กองทัพฮั่นเป็นกองทัพที่เก่งมากนะเอาชนะทั่วแผ่นดินจีนมาได้เจอซ่งหนูไปไม่รอดครับแล้วกว่าจะชนะซ่งหนูได้เนี่ยใช้เวลาตั้งแปดสิบปี ย้อนกลับไปศึกษายุทธวิธีวิจัยพัฒนาตัวเองจนรู้ว่าจุดอ่อนของซ่งหนูอยู่ตรงไหนแล้วก็กลับไปทำลายซ่งหนูจนราบคาบพนาศูนย์ในรุ่นหลานหลายสิบปีนะฮะใช้เวลา ในอดีตเขารบกันเขาใช้เวลานานนะครับนั่นก็คือสิ่งเดียวกันที่เราจะบอกว่าทหารป่าก็คือทหารที่น่ากลัวที่สุดถ้าคุณเข้าไปอยู่ในถิ่นเขานะเหมือนทหารคอมมิวนิสต์ในอดีตเนี่ยไม่มีทางทำลายเขาได้ครับแต่สิ่งที่โลกมันเปลี่ยนไปคือตอนนี้ทหารป่าทหารคอมมิวนิสต์นี่มันไม่มีไม่มีค่าอะไรแล้วเพราะใช้เขารบกันด้วยขีปนาวุธและดาวเทียมประเทศเราก็คงต้อง สังวรไว้ว่าเราต้องมีกำลังกำลังอากาศที่เรียกว่าโดรนหรือแม้กระทั่งจรวดที่เรียกว่าทรงประสิทธิภาพความเร็วสูงแบบเป็นไฮเปอร์โซนิกมาไว้ใช้ป้องกันประเทศครับไม่งั้นเราก็ไม่มีทางจะเข้าไปสู่ การรบที่ยืดเยื้อการรบที่เฉียบคมเฉียบขาดและการรบกับมหาอำนาจเนี่ยในประเทศเล็กรบประเทศใหญ่เนี่ยถ้าคุณมีโดรนมีจรวดหรือแม้กระทั่งมีระบบเครือข่ายการสื่อสารที่สมบูรณ์แบบ โอกาสที่คุณจะต่อต้านได้มีครับไม่ใช่ว่าไม่มียกตัวอย่างเช่นอิหร่านเป็นต้นเห็นไหมฮะ อิหร่านอาศัยแค่ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกไม่กี่ลูกเขาก็ชนะสงครามกับอิสราเอลได้ขณะที่อิสราเอลมีเครื่องบินเจ็ตเป็นร้อยร้อยลำแต่มาเจอขีปนาวุธที่ความเร็วเจ็ดมัคเจ็ตตามไม่ทันครับ ขีปนาวุธต่อต้านก็ตามไม่ทันครับอันนี้คือสิ่งที่โลกกำลังเปลี่ยน ไปสู่สถานการณ์คือ Iron Dome ไม่พอต้องเป็น Golden Dome อย่างที่โดนัลด์ทรัมป์กำลังวางแผนทำอยู่นี้ขอบคุณที่ติดตามชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร